ขายมากี่ปีแล้วคะป้าศรี
โอ้50กว่าปีแล้ว
50กว่าปีแล้วนะคะ เส้นก๋วยจั๊บก็คือ หม้อต้มนั้นคือร้อนตลอดนะทุกคนนะ
ร้อนตลอดจ้า
นี่
ชามนี้หมูจ้าหมูมีไส้หมู
อ๋อนี่หมูไส้หมู
เดี๋ยว
ไปค่ะ
จ้ะ
เรียบร้อย น่าทานมากน้ำยากะทิ นี่น้ำยากะทิทำเองเลยป่ะจ๊ะป้าศรี
ทำเองจ้า
ป้าศรีอุ้ยหอม
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งไหน ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่วัดเจริญสุขารามวรวิหารนะคะ ที่ตำบลบางนกแขวกค่ะอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นวัดที่ยังมีท่าน้ำอยู่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะโมก็มาตามรีวิวค่ะทุกคนเป็นร้านก๋วยจั๊บค่ะทุกคนแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะคะ แล้วก็เขาขายอยู่บนเรือที่มีเสน่ห์มากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นคือร้านก๋วยจั๊บขนมจีนน้ำยาป้าศรีค่ะ นี่อยู่บนเรือนี่เอง
Okay.
เขาขายอยู่บนเรืออย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งรับประทานด้วยนะคะ นี่ สวัสดีแม่ค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อป้าศรีใช่ไหมคะ เขาก็เตรียมเครื่องไว้แล้ว พวกไข่พวกอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อันนั้นอะไรคะน้ำ
ไก่จ้า
อ๋อน้ำ
ไก่
นี่ แล้วก็ นี่ค่ะ เส้นก๋วยจั๊บก็คือ หม้อต้มนั้นคือร้อนตลอดนะทุกคนนะ
ร้อนตลอดจ้า
นี่เรียบร้อยแล้วขอดูหน่อยนะคะ
อ้าวจ้ะ
ฮ่าฮ่าอุ้ยน่ากินมากขอบคุณค่ะ นี่อันนี้เป็นหมูหรือไก่นะคะเดี๋ยวไปกินทางด้านนู้นค่ะ
ดังนั้นไก่จ้ะ
เดี๋ยวหนูไปทานทางด้านนู้นนะคะอันนี้เป็นไก่จ้า
ชามนี้หมูจ้าหมูมีไส้หมู
อ๋อนี่หมูไส้หมู
เดี๋ยว
แล้วก็นี่เส้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
จ้ะ
เรียบร้อย น่าทานมากขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะเนี่ย
จ้า
มีแดดมาบ้างไหมคะเนี่ย อ๋อบางทีก็มีแดดมาบ้างนะคะ
วันนี้มันครึ้มๆพอฝนเหมือนฝนตก
อ๋อ ค่ะอันนี้ไงน้ำยากะทิ นี่น้ำยากะทิทำเองเลยป่ะจ๊ะป้าศรี
ทำเองจ้า
ป้าศรีอุ้ยหอม หอมมาก นี่ ว้าว นี่น่ากิน
นี่จะเป็นน้ำยาปลาทู
ขอบคุณค่ะ แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกทางด้านนี้นะจ๊ะ นี่น้ำพริก นี่
อ๋อใส่หัวปลีไปแล้วก็ให้แค่เขาถ่ายหัวปล
ว้า ขอบคุณค่ะ
ี
ป้าศรีมีเส้นอะไรบ้างคะก๋วยจั๊บ
อ่าเส้นไข่จ้าเส้นเดียวจ้า
อ๋อมีเส้นเดียวแล้วก็มีขนมจีนน้ำยา
จ้าน้ำยาน้ำพริกแกงไก่
ค่ะ ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ขนมจีนขาย20
อ๋อขนมจีน 20
ก๋ว ยจั๊บ25
ก๋วยจั๊บ25 นะคะ
พิเศษ 30
พิเศษ30
จ้า
อ๋อ มาขายที่นี่ทุกวันเลยเหรอคะ
จ้าทุกวันจ้ะ
อ๋อขับเรือหางยาวมา
ขับเรือ
โอ้โหเก่งมากๆเลย ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขาย8:30ถึงนี้
8:30มาถึงนี่นะคะ
จ้า
ค่ะแล้วขายถึงกี่โมงคะ
ไม่แย่งถึงก็บ่าย 3บ่าย 2อะไรแบบนี้
อ๋อ บ่าย 2บ่าย 3แล้วแต่หมดนะคะ
อืม จ้า
ขายมากี่ปีแล้วคะป้าศรี้
โอ 50กว่าปีแล้ว
50กว่าปีแล้วนะคะ
จ้า
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
หมู3ถุง
อ๋อเขาลวกเส้นทีละนิดทีละนิด
ใช้ลวกสดเลยไม่ได้แช่
ค่ะอ่า อืม หลายถุงเลยหลายถุงเลย
อืมจ้ะ
มีผู้ช่วยด้วย ริมน้ำอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครมาก็ขอเชิญนะคะ มาสมุทรสงครามก็มากินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยจั๊บ กินขนมจีนน้ำยาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ นี่ เส้นก๋วยจั๊บของเขาค่ะทุกคน มันเป็นเส้นแบบสั้นๆ ไม่ยาวนะ แล้วอันนี้เป็นก๋วยจั๊บไก่ค่ะ ก็มีไก่ มีเลือดค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีไข่ ชิมเลยค่ะ ได้ค่ะ โอ้ยช้อนเขายาวไม่เหมือนใครเลยอ่ะ หวานหอมนะคะ อุ้ยพริกเผ็ดอ่ะ ใส่พริกไปหน่อยนึงเผ็ดเลย เส้นนุ่ม ชามละ25ทุกคน ของกินโบราณ ดีคุ้ม เลือด เลือดอร่อยไม่คาวเลย ชอบเลือดอะ เลือดอร่อยมาก เลือดอร่อยมาก น้ำซุปหวานหวานอร่อย ต่อไปเรามากินขนมจีนน้ำยากะทิกันนะคะ หอมมากๆ ทานเลย หอมหวานอร่อย มันกะทินะคะ หอมกระชาย อร่อยมากเลย เค็มๆ นัวๆ อร่อย The best เลยของร้านนี้ อร่อย อร่อย เส้นอร่อย เส้นไม่เปรี้ยว ดูความข้นของเขาดิ
น้ำอะไรสั่งได้
ต่อไปเรามากินน้ำพริกกันนะคะ ชิมดูน้ำพริกเป็นยังไงที่นี่ หอมหวานหอมถั่วค่ะอร่อย ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องบ่มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel